สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางอรุณี โลงามศิลป์ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อาชีพค้าขาย นักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ รุ่นที่สาม สาขาที่หนึ่งร้อยแปด สาเหตุที่เข้ามาเรียนก็คือเพื่อนแนะนำเข้ามา เพื่อนเรียนที่รุ่นที่สอง ให้เข้ามาเรียนดูว่าหลักสูตรสมาธิออนไลน์เกิดประโยชน์อย่างไร เราก็เลยลองเข้ามาศึกษา หลังจากที่ได้เข้ามาแล้ว พัฒนาการหลังจากการเรียนก็คือทำให้เรามีสมาธิขึ้นมานิดนึง ว่าเออ มีความรอบคอบขึ้น ทำอะไรก็ให้มีสติ อย่าประมาทในการใช้ชีวิตในประจำวัน สมาธิมีประโยชน์กับเราก็คือทำให้จิตใจเราสงบลงกว่าเดิม รู้จักปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างได้ ก็ทำให้เรานอนหลับ จิตใจนิ่งลง และขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ได้สอนไว้ในคอร์ส หลายๆอย่าง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนภัสสรเพชรโยธิน อายุ ห้าสิบสาม ปี อาชีพพนักงานบริษัทเอกชน เป็นนักศึกษาวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่ สาม สาขา หนึ่งร้อยแปด รหัส จี สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาเหตุที่ได้มาเรียนในครั้งนี้คือต้องการฝึกสมาธิเพื่อนำไปใช้ในการทำงาน และมีเพื่อนแนะนำเข้ามาค่ะ หลังจากการเรียนและปฏิบัติสมาธิ ประโยชน์ที่ได้รับคือทำให้จิตสงบไม่ฟุ้งเมื่อมีสิ่งมากระทบ มีสมาธิในการทำงานที่ดีขึ้น สามารถใช้สมาธิในการบริหารจัดการทีมงานได้ดีขึ้น ในด้านร่างกายทำให้นอนหลับสบายได้พักผ่อนแบบเต็มที่ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึก ส่วนความประทับใจในการเรียนในครั้งนี้ หนึ่ง สะดวกเรื่องเวลาเรียนและสถานที่ สอง ประทับใจในส่วนของพี่เลี้ยงที่คอยแนะนำเหมือนเข้าคอร์สเรียนปกติ ส่วนประโยชน์ที่ได้รับจากการปฏิบัติในครั้งนี้ หนึ่ง ทำให้จิตสงบ เกิดปัญญาสามารถนำไปต่อยอดงานที่รับผิดชอบให้เกิดประโยชน์สูงสุด สอง ใจเย็นขึ้น ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น สาม สามารถนำความรู้จากการนั่งสมาธิไปสอนคนในครอบครัว และทีมงานเพื่อเพิ่มความสุขในครอบครัวและการทำงานเป็นทีม ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังที่เมตตาจัดคอร์สสมาธินี้ขึ้นมา และขอขอบคุณครูพี่เลี้ยงทุกท่านที่สละเวลาให้คำแนะนำกับนักศึกษา และขออนุโมทนาบุญกับนักศึกษาทุกท่านด้วยค่ะ